360 degree blanket of fog, and it's just absolutely beautiful. อันนี้มีโอกาสที่จะแตกตามทฤษฎีสูง
This is my first time and this is his first time.
Oh, it's our first time together.
What's up, guys? It's been a long time. It's been a long time. I just want to say today, ปิดประตูแป๊บนึง It's been a long time that I haven't made this kind of video. I mean English video. Today, I am going to speak only English for whole day. So today we are going to meet my mate Nate. He come to Patani. I am as a guide. I'm going to Patani to meet him, and I'm going to bring him to Betong in Yala. So let's see how it goes. It's going to be a great day. I will ask Nate to speak English. I'm gonna teach him how to speak English. <laughs> This is my look, no?
Sup, mate?
<laughs> Where do you want to bring me? Me and Nate.
Explore the city.
Expo City. We're going to meet my mate Nate now. I'm with Yasin.
My mate
For the first place, we bring them to เขาเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษ
Central Mosque, the place we can't miss.
Look at that. Huge. It's beautiful, man. สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ดีมาแล้ว
โอ้โห How do you feel when you hear this sound?
I think it's awesome. I think it's really cool. It's a whole new culture that I've never learned about before. I feel peaceful.
Peaceful.
Yeah.
Okay. So we're going to on the boat. ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรบางปูไอทะเลอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะกงกลางทะเลสาบไม่รู้เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษว่าอะไรขอโทษด้วยเขาบอกว่าที่นี่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยเขาเรียกว่าอะไรนี่ทะเล ชายเลนเขาบอกว่าเป็นป่าชายเลนที่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย
ก็คือคนใต้จีนแดง ไม่รู้จักอะไรเลย
We're on the boat. มันสวยมากทุกคนดูมันสงบมากทุกคนดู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 คนทำเก๊กคนเก๊กโอ้โหโอ้แม่งมันเก๊กอะทุกคนไอชินมันเก๊กมันเก๊กทุกคน <laughs> ป่าชายเลนภาษาอังกฤษอะไรอะรู้ป่ะโอเคเนทบอกว่าเขาเรียกว่า mangrove ถ้าผิดนะทุกคนถ้าผิดก็บอกเนทบอกทุกคนผมจะบอกว่าที่นี่โอเคเลยนะทุกคนทุกคนดูนะนี่มันสวยมากทุกคนมันสวยมากนะ
ได้เหรอ
ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ทุกคนเขาเรียกว่าอุโมงค์เลยนะอุโมงค์กงกลางทุกคนเขาบอกให้เงียบทุกคน
เรานับถึง10แล้วก็ลองฟังธรรมชาติ
โอเคลองนับถึง10แล้วลองฟังธรรมชาติดูทุกคนว่าจะได้ยินไหม ใครตดวะ ใครตดวะ มันเงียบมาก มันสงบมากทุกคน มันสวยจริงๆนะทุกคน
ที่เนี่ยครับจะมีสองกิจกรรมหลักๆที่คนทำหนึ่งจับหอย
แต่มันไม่เค็มเพราะว่ามันน้ำจืด
อย่างที่สองคือปีนต้นในเนี่ย
แล้วมีกิจกรรมที่3นั่งในเรือไหมฮะ
ถอดรองเท้าไปแล้วครับดู
โอเค เนทจัดแล้วครับเนท
พี่ดินตามไป
จริงผมบ้านอยู่แถวนี้มาเมื่อไหร่ก็ได้
ใต้จีนแดง
คนใต้จีนแดง
เขากำลังจะไปปีนต้นไม้แต่ว่าผมกลัวเรือหายผมก็เลยนั่งรอที่เรือ
มันเป็นข้ออ้างของพ่อหนุ่มใต้จีนแดง
โอเค เอาเสร็จแล้วฮะ
ครับ
ไปพี่ดี
อ้าวเขาเสร็จแล้วอ่ะผมเสียดายมาก
ไปสิ
ไม่เป็นไร How was it?
It was great, except I stepped in the mud first, so my feet got all slippery, so it was hard for me to climb the tree.
ทุกคน เมื่อกี้มันเป็นนกนางเอื้องทุกคน นกอะไรนะ
นกปากปากกะ
นกปาก เบลเมื่อกี้นกอะไรนะเบล นกอะไรนะ
นกปากห่าง
นกปากห่างทุกคน มันยืนบนน้ำได้ด้วยทุกคนเน่เน่ how to say in English นกปากอะไรนะปากอะไรนะ
ห่าง
นกปากห่าง
I don't know.
You don't know?
No.
ทุกคนครับ Now we arrive at the resort, I guess. It's called Rimtan Resort. This is the room, and behind the room it's a river. That's why they call it Rimtan Resort. And also they have a เขาเรียกว่าอะไร camp tent. I will sleep here. I will use my own tent. Guys, they have a tent. This is like luxury tent. ดูข้างในนะฮะ
Oh.
โอ้ ทุกคน ทุกคน โอ้ ทุกคน It's huge. นี่คือ 1 2 3 4 จริงๆ นอน 5 6 คนก็ยังได้ทุกคนดู มีผ้าขนหนู มีพัดลมให้ ในห้องนี่คือมันไม่ร้อนเลยนะทุกคน มีที่ตาก คือบรรยากาศมันเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ทุกคนดู แนะนำนะถ้าใครมาไม่ต้องนอนห้องงั้นนอนห้องอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าผมมาผมเอาเต็นท์มาแล้วก็มากางเอง เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไงทุกคน สวัสดีครับ พี่นอนสบายไหมครับเมื่อคืน
สบายมากเลยครับ หลับแบบ
จริงเหรอจริงเหรอ
จริงจริงหลับแบบไม่รู้เรื่องเลยสบายจริงสบายสบายสบายจริง
สบายสบายสบาย
เดี๋ยวจะไปดู Skywalk กันทุกคน
ใช่
ครั้งแรกรู้สึกไงบ้างฮะ
ก็เจ็บเจ็บนิดนึง ไม่จะไปเดินเตะหินอะไรอย่างนี้กลัวแบบเตะ
อ๋อ We are at เรามาถึงที่ไอโอเอง <laughs> เขินเน็ตทุกคนดูต้องนั่งวินมอไซค์ด้วยทุกคน นี่ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมมาถึง Skywalk แล้วนะครับทุกคน เวลามาปุ๊บ มันจะมีมอไซค์รับส่ง Guys, we are at Skywalk now. I like the view.
You're my best view.
โอ้ ทุกคนดูนี่ดิทุกคน ผมไม่เคยเห็นเลยอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูนะทุกคน เดี๋ยวผมให้ดู ทุกคนดูนี่ฮะ จริง Skywalk คือตรงนี้ทุกคน เดี๋ยวผมเดินไปให้ดูแต่ผมจะดูตรงนี้ดิ ทุกคนดู โคตรเจ๋งฮะ This is my first time and this is his first time.
Oh, it's our first time together.
ก่อนเข้านะฮะ ก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่เขานะฮะมาช่วยดูแลนะฮะ ทุกคนดู โอ้โห ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนดูนี่ฮะ โอ้โห ทุกคน นี่คือ Skywalk ครั้งแรกของผม ทุกคนมันมีความเป็นไปได้ยังไง ทุกคน ทุกคนดู นี่มันสวยมากทุกคน โอ้โหทุกคน
ตามทฤษฎี
ไม่น่าเชื่อ
อันนี้มีโอกาสที่จะแตกตามทฤษฎีสูง
ผมเป็นคนกลัวความสูงแต่ว่าวันนี้ผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ ไม่รู้ทำไม ใช่
It's majestic. It's almost peaceful, but there's a lot of people. But so if you go stand off to the side in the grass and it's quiet, it's just you're with nature. You feel like you're floating on the clouds. It's amazing.
โอ้
วันที่ใจเราหมดแรงอยากจะแพ้ไป กับสิ่งที่รุมเรารู้สึกว่าตัวเองต้องแพ้พ่ายมองดูหนทาง ฟ้าในวันนี้ไม่สดใส จะทำยังไงดี
I don't have a word to say. I don't have a word to describe. This is like, look at that. Can you do like your vlog?
In English? Wow. Look at how beautiful this is. Right now we're at the old viewpoint,
Yeah.
and over here is the brand new viewpoint that they built. Absolutely beautiful. I'll call it a blanket of fog. 360-degree blanket of fog, and it's just absolutely beautiful.
Absolutely incredibly
Magnificent.
magnificent อะไรคืออะไรนะ
Magnificent.
<laughs> Magnificent ใช่
My time, Maleficent.
อ๋อหมี
จ๋าจ๋า
If this your vlog, English vlog.
<clears throat> So right now we're at South Thailand. A lot of fogs here.
Yeah. Look at that.
ขอเสียงแบบมิสแกน แนะนำตัวแบบมิสแกน
<laughs> Okay. อ่ะดา if it's your vlog.
นี่คนนี้ดีกว่านี่
<laughs> If it's
คนนี้เก่งมาก คนนี้เก่งมาก
Ah, okay.
Yeah.
นี่ไปเรียนตรงโน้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 น
Yeah.
Okay, if it's your vlog.
No, no, no problem, no problem. Everybody, you hear me? Hear me? Hello, hello. Okay, yeah.
Yeah.
Ladies and gentlemen, yeah. At the best view. Where, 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 where? Okay. Thank you very big. See you again today. Yeah.
โอ้ได้สุดยอดจริงๆทีมไมเมนเนสครับทุกคน
นิสัยดีเหรอ
นิสัย
นิสัยดีใช่ไหมเดี๋ยว
ดีครับดี <laughs> Guys, so now we are at เน็ตบ่อน้ำร้อนเขาเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษ
Hot spring.
Hot spring ที่นี่เขาเรียกว่าสายธารแห่งสารใจบ่อน้ำร้อนบ้านนาแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ River of Heart ทุกคนเห็นควันไหม เห็นควันป่ะ มันเป็นน้ำอุ่นจริงๆทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการลองเอาเท้าจุ่มเข้าไปในน้ำพุร้อนนะฮะทุกคน
นึกว่าจะให้โดด
เราจุ่มได้ใช่ไหม
นี่คือครั้งแรกของผม 3 2 1
ได้อยู่ทิ้งไว้ชั่วโมงขาน่าจะสุก
เฮ้ยทุกคนถ้าเอาไข่เข้าไปนี่สุกเลยทุกคนพี่ลองเอาไข่เข้าไปว่า
เอาไข่ดีก่อน
เน็ตเน็ตเน็ต
What's up?
Can you explain to us
Why is it possible?
Why is it possible?
I'm pretty sure it's because it's heated from the earth. The earth heats it up and it's pushed out.
How the earth heats it up?
What do you mean the earth is inside? The earth is wicked hot, super hot.
Ah, how do you know? <laughs> How do you know?
Go study at school.
Okay. แปลกมากเลยนะพี่
แปลกมาก
คนอื่นเขาเฉยๆกันทำไมผมรู้สึก
เอ้ยไม่ได้ดิ deenvlog นะชื่อบอกเลยนะ
ใช่ผมตื่นเต้นมากทุกคน <laughs> เวลาผมเจอสาวๆเจอภรรยาครั้งแรกผมก็ตื่นเต้นมาก หมายถึงว่าตอนที่เจอก็ยังสาวๆอยู่ ตอนนี้ก็
อ๋อ
เอาตอนนี้แก่
ยังสาว
ไอตอนเนี้ย
แล้วเหรอ
ตอนนี้สาวสาวอยู่สาวอยู่
ประมาณ15-20นาที
It's vlogging.
มันมี บ่อน้ำร้อนนะครับดู
It's vlogging. โอ้โห look at that. Oh.
ขึ้นมาแล้วก็เราแช่เท้าจริงๆคุณสามารถลงว่ายน้ำได้ไหม
ได้เขาพูดเป็นภาษาไทยผมพูดเป็นภาษาอังกฤษ
มาเดี๋ยวเรานั่ง
ผมว่ามันย้อนแย้งไปนิดนึง ไม่ค่อยร้อนเลยอะ
เราต้องเอามือจุ่มดิ
มันร้อนวะเฮ้ยมันร้อนว่ะ
That water will be the hottest of all of it.
Really?
Come down to this rock.
You wanna try?
Just touch your hand with it a little bit.
Wanna try?
Yeah, you go for it.
You go for it.
Come on, come on.
Should be hottest here.
Yeah, give it a touch.
Maybe. Okay. 3, 2, 1.
Is it hot?
Whoa, it's hot. It's hot.
Yeah?
It's hot. Yeah.
You can't leave your hand in it for more than a few seconds.
Yeah. You can't leave your hand in it.
Ooh, yeah, yep, that's hot.
That's hot. That's hot. นี่คือท่าเดินทุกคน
นี่ครับ
นี่
มันเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงเพราะว่า
นี่
หัวเข่าเราจะปวด
โอ้
เราต้องเดินถอยหลังลงอย่างนี้
ดูจากข้างหลัง ดูจากมุมหลัง ดูจากมุมหลัง
หัวเข่าเราจะไม่ปวดถ้าเราลงอย่างนี้
เอ้ดู
ปวดหลังเนี่ย
ภาษาที่เขาพูดอะพี่เข้าใจไหม
บ้า
ว่าอะไร
เข้าใจก็บ้าแล้ว
หน้าพี่นี่เหมือนนะเหมือนคน
ใช่เหมือนคนใต้
ใต้เหมือนคนที่นี่เลย
เอาไปคุณคนที่นี่เลย
เอาคนที่ไหนนคร
นครเนี่ยทำไมรู้ล่ะ
นครศรีธรรมราช
นครราชสีมานครราชสีมา
Okay guys, what we are going to do now, Nate, he just wanna prank his friends. So he asked me to find เขาเรียกว่าอะไรตัวเงินตัวทองเขาเรียกว่าอะไรตัวเหี้ย He find it and he make it like a traditional food. We will ask them to eat. Let's see how it goes. This is the one. This is the food that <laughs> we are going to let them eat.
อะไรนะหมอ
โอ้
นี่คืออาหารภาคใต้จริง
งูเหรอ traditional ไม่ใช่
อุ้ยทำไม
ไม่กินงู
หนังมันแปลกๆคืออะไรคะพี่
ปลาไหล
ที่นี่เขาที่นี่ต้องกินก่อน
หมอ
แล้วก็เดาเอากินแล้วก็บอกกันว่ามันคืออะไร
มาเลยบอย
พี่บอย
ไอ้กินคนละชิ้นต้องกินถ้าไม่กินเสียมารยาทนะนี่เตรียมให้
เดี๋ยวพี่บอยพี่บอยเป็นไง
เหนียว
เหนียว
เฮ้ยลองกิน
เหนียวมาก
ชิ้นหนึ่งเอาเลยเอ็มกิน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 เคี้ยวเคี้ยวคนละ
โอ้โห
เป็นไงพี่
เหนียว
ขอดูชิ้นก่อนอ่ะกินละ
ใช่ไหม
ต้องกินข้าวสวยร้อน
นะ
บอกความจริงมา
ไม่ให้
อร่อยอร่อยอร่อย
พี่ว่าพี่รู้ว่าตัวอะไร
ใช่เหรอ
อ่าใช่
มา
ไม่กินงู
ไม่ใช่งู
ไม่ใช่งูผมสัญญาถ้ามันงูผมเอา1 ล้านบาทให้
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่พี่ชัด
อ๋อไม่ใช่งูเหรอ
มันไม่ใช่
กินเลย
งูมาก
ไม่ใช่
เอ้ย
ไก่ไปต้ม มันไปแล้ว
หอยเหรอตัวเหี้ยกันเลยเหรอมันกินตัวเหี้ยไม่ใช่เหรอ
กอล์ฟกิน
เป็นไงพี่ มันต้องกินข้าวสวยร้อน
มันกึบเหมือนเอ็นอ่ะกึบใครทิ้งเมื่อกี้ใครทิ้ง
แบมือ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 
ชาวบ้านเขาดูอยู่
เฮ้ยเสียมารยาท
เนี่ยยังไม่ลอง
แป๊บนึง
ใครก็ไม่กินตัวเหี้ยบ้าบอ
แต่ละคนมาเดาว่าคุณกินอะไรอยู่
ผมว่าจิ้งเหลนเหรอ
ไม่เหมือนบอย
เหมือนตัวนิ่ม
ใช่
เอ็ม
เหมือนกันครับตัวนิ่มผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวนิ่ม
เหี้ย
กอล์ฟ
ปลาไหล
นาย
ผมเม่น
เดี๋ยวมาถามคนที่เตรียมมาให้เราหมอครับบอกพวกเราเลยว่ากินอะไรอยู่
มันคือแลนแลน
แลนแลนไหม
คล้ายๆกัน
ตัวเงินตัวทอง
ตัวเฮียนั่นแหละ
ถึงขั้นกินเหี้ยกันแล้วเหรอเราเนี่ย
อร่อยไหม
อุ้ยสะบัดหน้าเหมือนเลยอ่ะ
หมอทำหนังให้มันแบบบางกว่านี้มันจะแบบกรุบๆดีหมอ
คนภาคใต้กินไหมหรือ
คือพวกผมมันไม่กิน
อ้าวอ้าวหมอหมอหมอต้องกินอันนี้หมอกินแล้วหมอ
Okay, Nate, just want to ask you.
Yeah, what up?
Yeah, a lot of people say that this place, it's a scary place, dangerous place. So you come here, how do you feel about that?
I don't feel that there's anything dangerous. You know, the places we've been to are absolutely beautiful, safe, food's good, all the hotels, everything is just like nice, clean, and the best part is the people. They're so nice down here. They love it. It's absolutely, absolutely amazing.
Thanks so much.
Thank
you. Thank you, Nate. Thank you. Thank you. ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะฮะ ไปติดตามช่องเน็ตโอ้ไม่ต้องแล้วแหละ เนี่ยคนเยอะ แล้วก็เจอคลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้
Bye bye.
Peace. Peace.